สวัสดีครับ วันนี้มีเพลงมาฝากครับพอดีเมื่อวานนี้เนื่องด้วยนะครับ เมื่อวานนี้ไปทานอาหาร นะครับ ไปเจอคุณแม่นะครับที่ คุณแม่เนี่ยเป็นแม่ครัวให้กับ เวลาเราไปอบรมเนี่ยท่านก็ว่าง่อมหาหรือว่าคิดถึงค่ายนะครับ ซึ่งอีกไม่กี่วันเนี่ยเราก็ต้องไปพัฒนาเพื่อที่จะเขาเรียกว่าให้มันแบบไม่รกเนาะก็เลยคิดถึงเพลงนี้ขึ้นมาเพื่อก็อยากจะเอามาฝากนะครับ พวกเรานะครับทุกๆคนที่ชอบในการร้องเพลงนะครับ เขาเรียกว่าอุดมการณ์เดียวกันนะครับ เพลงนี้เป็นเพลงเกี่ยวกับ คิดถึงเวลาเราเข้าค่ายอบรมอยู่ด้วยกันเนาะไปเลยดีกว่า 3 2 1พบเพื่อนดีที่มาอบรมด้วยกันอยู่เพียง2-3 วัน สัมพันธ์ของเราแน่นหนา สนิทสนมกลมเกลียวและติดตึงตราเมื่อจำต้องจากลา น้ำตาก็จะคลอพบที่ไรทักทายอย่าได้ลืมเลือนมิตรภาพย้ำเตือนของเพื่อนของเรานี่หนอ จากกันไปหัวใจมีให้มากพอกลับไปบ้านจะรอเธอนั้นส่งจดหมายพบเพื่อนดีที่มาอบรมด้วยกันอยู่เพียง2-3 วัน สัมพันธ์ของเรานี่นา สนิทสนมกลมเกลียวและติดตึงตราเมื่อจำต้องจากลา น้ำตาก็จะคลอพบที่ใดทักทายอย่าได้ลืมเลือนมิตรภาพย้ำเตือนของเพื่อนของเรานี่หนอ จากกันไกลหัวใจมีให้มากพอกลับไปบ้านจะรอเธอนั้นส่งจดหมาย แต่ถ้าเป็นอย่างนี้ไม่ส่งจดหมายครับกลับไปบ้านจะรอเธอนั้นส่ง add ไลน์ <laughs> สนุกสนุกไปนิดหน่อยนะครับ ก่อนที่จะ เขาเรียกว่า เด็กๆจะมา <laughs> โอเคครับพบกันนะครับเพลงหน้าแล้วกันนะครับเพลงต่อไปนะครับสวัสดีครับ